Well, hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study again.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
It's a joy for us to bring the Word of God to you every day.
เป็นความชื่นชมยินดีของเราอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะครับที่มีโอกาสได้แบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับคุณทุกวันเลย
And we do hope that these teachings, uh, is transforming your life.
แล้วเราเองก็หวังว่าการสอนตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะครับ
So we want to request you to do something for us.
เราอยากจะขอให้คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราหน่อยได้ไหมครับ
If you have been following our teaching ministry or, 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 or subscribing to this YouTube channel,
ถ้าคุณเองได้กด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราแล้วหรือว่าติดตามการสอนของเรามาเป็นประจำนะครับ
and your life has been transformed,
และชีวิตของคุณเองได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับ
uh, please share your testimony with us.
ยังไงเล่าคำพยานให้เราฟังสักหน่อยนะครับ
Uh, you can put it in the comment section,
คุณอาจจะเขียนลงมาในช่องของคอมเมนต์ ก็ได้นะครับ
or you can email it to us,
หรือว่าจะอีเมลมาให้ เรา
or you can line it to us.
หรือว่าส่งมาทางไลน์ก็ได้นะ ครับ
You know, when you share your testimony,
เพราะเมื่อคุณเองได้เล่าคำพยานของคุณ
it'll encourage the people that are involved in the work of this ministry.
ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราและก็ทุกๆคนที่กำลังปฏิบัติรับใช้คุณอยู่นะ ครับ
And it also inspires people who are going through the same things you have gone through.
แล้วก็ยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจเป็นความหวังให้กับบางคนที่เขากำลังเจอปัญหาเหมือนกันกับคุณด้วย
Right?
นะครับ
So we're looking forward to hearing your story.
เราเองก็รอที่จะได้ยินคำพยานจากคุณนะครับ
All right, so this week we're talking about the beauty of humility.
ในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องความงดงามของความถ่อม ใจ
Uh, it's very obvious in the scriptures that it has a lot to say about humility.
ในจากพระคัมภีร์นะครับก็เป็นอะไรที่ชัดเจนอยู่แล้วที่พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของความถ่อมใจเอาไว้เยอะมาก
And whatever God teaches us,
และไม่ว่าอะไรก็ตามที่พระเจ้าสอนเรานะครับ
it's not to bind us,
ไม่ใช่เพื่อต้องการจะผูกมัดเรา
it's not to take enjoyment out of our lives,
ไม่ได้ต้องการจะทำให้เรารู้สึกหมดความสนุกสนานในชีวิตไปเลย
but to lead us actually into abundant life.
แต่จริงๆแล้วพระเจ้าต้องการจะนำเราเข้าไปสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ของพระองค์ต่างหาก
Because the Bible says truth sets us free.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าความจริงนี้จะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ
Right? So we want to learn what biblical humility is
เราจึงอยากจะเรียนรู้นะครับว่าความถ่อมใจตามแนวทางพระคัมภีร์นั้นเป็นยังไง
so that we can walk in it every single day.
เพื่อที่เราเองจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจนี้ได้ทุก วัน
You can find so many scriptures that talks about the benefits of walking in humility before God.
คุณสามารถที่จะอ่านจากในพระคัมภีร์แล้วก็เห็นว่ามีหลายข้อมากที่พูดถึงผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากความถ่อมใจกับ พระเจ้า
So it's so important to walk in this.
จึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับที่เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจกับพระองค์
All right, the key text is James four ten.
ในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้คือยากอบบทที่สี่ข้อที่สิบ นะครับ
It says, humble yourself in the sight of the Lord and he will lift you up.
ได้บอกว่าท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์จะทรงยกชูท่านขึ้น
All right, so God wants to lift our lives up.
พระเจ้าต้องการที่จะยกชูชีวิตของเราขึ้นนะ ครับ
He wants to lift your reputation.
พระเจ้าต้องการที่จะยกย่องชื่อเสียงของคุณ
You know, in your workplace,
ไม่ว่าจะในสถานที่ ทำงาน
uh, in the ministry,
หรือว่าในงานรับใช้
or in whatever field God has called you to.
ไม่ว่าจะเป็นงานด้านไหนอาชีพไหนอะไรก็ตามที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำพระเจ้าต้องการจะยกครอบครัวของคุณให้สูงขึ้น
He wants to lift up your family. And it's, it's very clear here that God wants to lift you up.
ด้วย เป็นอะไรที่ชัดเจนมากนะครับจากในพระคัมภีร์ที่บอกพระเจ้าต้องการจะยกชู คุณขึ้น
You know, there, there's nothing wrong with our lives being lifted up as long as it is God doing it.
มันไม่ผิดหรอกนะครับหรือมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีที่ชีวิตของเราจะได้รับการยกชูขึ้นถ้าตราบใดการยกชูนั้นมาจาก พระเจ้า
You know, but people in the world, they try to lift themselves up in their own ways.
แต่ผู้คนในโลกเขาก็จะพยายามทำด้วยตัวของเขาเองเพื่อจะยกชูชีวิตของตัวเองให้สูง ขึ้น
And in the process, they destroy other people's lives.
แล้วในกระบวนการตรงนั้นเขาก็อาจจะไปทำลายชีวิตของบางคนลง ก็ได้
They have to lie, they have to cheat.
เขาอาจจะไปโกหกไปหลอกลวงนะครับ
You know, so God's way is better.
แต่วิธีของพระเจ้ายังไงดีที่สุดอยู่ แล้ว
But so how do we experience God lifting us up?
และเราจะได้รับประสบการณ์กับการที่พระเจ้ายกชูชีวิตของเราขึ้นได้ยังไง
It says, humble yourselves in the sight of the Lord.
ในข้อนี้บอกว่าให้เราถ่อมใจลงต่อพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
Notice, not in the sight of man, in the sight of the Lord.
เห็นไหมครับตรงนี้ไม่ได้บอกให้เราถ่อมใจต่อมนุษย์ด้วยกันนะครับแต่ให้เราถ่อมใจต่อ พระเจ้า
You know, it's not our goal to make people think how humble we are.
มันไม่ใช่เป้าหมายอยู่แล้วที่เราอยากจะไปทำให้ใครรู้ว่าเอ้ยฉันเป็นคนถ่อมใจนะ
But it is truly to humble our hearts before God.
แต่เราอยากจะถ่อมใจของเราต่อพระเจ้าจริงๆ
And so when we do that,
และเมื่อเราทำแบบนั้น
it says God will lift us up.
ในข้อนี้ได้บอกว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ยกเรา ขึ้น
So we're looking at some practical ways we can walk in humility every single day.
แล้วเราก็กำลังมองดูในหลายๆวิธีนะครับที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตอยู่ด้วยท่าทีของความถ่อมใจต่อพระเจ้าทุก วัน
And the first one was that we give priority to relationship with God.
แล้วอันแรกเลยก็คือเราให้ความสำคัญต่อความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าทุกวัน
You know, seeking God
การแสวงหาพระเจ้า
and putting the, our relationship with God with first place in our life
แล้วการให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้ามาเป็นอันดับแรกในชีวิต
is an act of humility.
นั่นก็คือท่าทีของความถ่อม ใจ
We are saying, we need you, God.
เพราะเรากำลังบอกว่าพระเจ้าลูกต้องการพระองค์นะ
You are the source.
และพระองค์ทรงเป็นแหล่งของ ลูก
We need to depend on you.
แล้วลูกต้องการพึ่งพาพระองค์
So we seek you
ลูกจึงแสวงหา พระองค์
and we put our relationship with you number one.
และลูกให้ความสัมพันธ์ของลูกกับพระองค์มาเป็นอันดับแรกเสมอ
All right, the second attitude of humility
และทัศนคติอันที่สองของความถ่อมใจก็คือ
is receiving the Word of God.
เราเป็นผู้ที่เปิดใจยอมรับคำสอนจากถ้อยคำของพระเจ้า
God's Word is the highest authority.
ถ้อยคำของพระเจ้ามีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนือชีวิตของเรา
God knows what's best for us, so He teaches us.
และพระเจ้ารู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเราพระองค์ก็เลย คอยสอนเราตลอด เวลา
And we open our hearts and we humble ourselves and we receive the Word of God.
และเราต้องยอมเปิดใจของเราถ่อมใจเราลงนะคะเพื่อจะรับคำสอนซึ่งมาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, that's humility.
นี่ก็ถือว่าเป็นความถ่อม ใจ
We don't argue with the Word of God.
เราไม่เถียงกับถ้อยคำของพระเจ้านะครับ
We don't reason the Word of God.
เราไม่มานั่งคิดหาเหตุผลว่าทำไมถ้อยคำต้องพูดแบบ นี้
But we receive the Word of God.
แต่เราเปิดใจยอมรับตามนั้นเลย
Right? That's walking in humility.
นั่นก็คือการดำเนินชีวิตด้วยท่าทีของความถ่อม ใจ
And number three, we said we cast our cares daily on God.
แล้วข้อที่สามนะครับเราได้บอกไปว่าเราต้องเป็นคนที่คอยฝากความกังวลของเราไว้กับพระเจ้าทุกวันด้วย
Why?
ทำไมล่ะ
Because it's a mindset that says, I'm not my own God.
เพราะว่ามันเป็นแนวความคิดที่เรากำลังบอกว่าฉันไม่ใช่พระเจ้าเหนือชีวิตตัวเองนะ
I'm not my own source.
ฉันไม่ได้เป็นแหล่งของตัวเองนะ
God is everything to me.
แต่พระเจ้าต่างหากที่เป็นทุกอย่างสำหรับ ฉัน
And God cares for me more than I care for myself.
และพระเจ้าห่วงใยฉันมากกว่าที่ฉันห่วงใยตัวเองซะด้วยซ้ำฉันก็จะไม่แบกรับความกังวลใดๆไว้
So I'm not gonna carry worry because I'm not God.
เพราะฉันไม่ใช่ พระเจ้า
I'm gonna give all my worries to God
ฉันก็จะฝากทุกเรื่องที่ฉันกังวลไว้กับพระองค์
because He cares for me.
เพราะพระองค์เป็นผู้ที่ห่วงใย ฉัน
See, that's humility.
นั่นก็คือความถ่อม ใจ
You know, some people may not see it that way, but that's humility.
บางคนเขาก็อาจจะไม่ได้มองเห็นในลักษณะหรือในแนวทางนี้นะครับแต่มันก็คือความถ่อมใจจริงๆแล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงข้อที่สี่นะครับ
All right, here's number four. Another way we can walk in humility
อีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อจะมีท่าทีของความถ่อมใจ
is by living with greater Christ consciousness.
คือการดำเนินชีวิตด้วยการมีจิตสำนึกถึงพระคริสต์ไว้มากขึ้นทุกวัน
Living with greater Christ consciousness.
การดำเนินชีวิตที่มีจิตสำนึกถึงพระคริสต์มากขึ้นทุกๆวัน
Again, this attitude says
และทัศนคติตรงนี้ก็จะบอกว่า
that I'm dead
ฉันเนี่ยตายไปละ
and now my life is in Christ.
และตอนนี้ชีวิตของฉันอยู่ในพระคริสต์
Christ is my righteousness,
พระคริสต์เป็นความชอบธรรมของฉัน
and Christ is my identity.
พระคริสต์เป็นตัวตนของฉัน
All right, Christ is everything.
และพระคริสต์ทรงเป็นทุกอย่างสำหรับฉัน
So we live a Christ-centered life,
ฉันจึงดำเนินชีวิตแบบมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
not a self-centered life.
ไม่ใช่มีตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ
And that's humility.
และนี่คือความถ่อมใจ
See, when we develop greater Christ consciousness,
เพราะเมื่อเราพัฒนาจิตสำนึกถึงพระคริสต์ว่าพระองค์เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา
automatically we live a life of humility before God.
เราก็จะเห็นว่าเราดำเนินชีวิตด้วยการถ่อมใจกับพระเจ้าอย่างอัตโนมัติเลย
It's an attitude that says, outside of Christ, I am nothing.
มันเป็นทัศนคติที่บอกว่าถ้าอยู่นอกพระคริสต์แล้วฉันก็จะไม่มีอะไรเลย
I have nothing,
ฉันจะไม่ได้อะไรเลย
and I cannot do anything.
และฉันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ด้วย
Everything I can do is in Christ.
ทุกอย่างที่ฉันสามารถทำได้อยู่ในพระคริสต์
Every blessing, every strength, every peace is in Christ.
พระพรทุกอย่างความเข้มแข็งและก็สันติสุขทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพระคริสต์
Christ is my everything.
พระคริสต์ทรงเป็นทุกอย่างสำหรับ ฉัน
He is my identity.
และพระองค์ทรงเป็นตัวตนของ ฉัน
He is my Savior.
พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ของฉัน
You know, when you're conscious like that, God says that's humility.
เมื่อคุณมีจิตสำนึกแบบนี้นะคะพระเจ้าบอกว่านี่แหละคือความถ่อมใจ
To reject Christ
การปฏิเสธพระคริสต์
is a form of pride.
เป็นรูปแบบของความเย่อหยิ่ง
In fact, it is the greatest form of pride to reject Christ.
จริงๆแล้วการปฏิเสธพระคริสต์ถือว่าเป็นท่าทีความยิ่งความเย่อหยิ่งที่เลวร้ายที่สุด
Because Christ is God's perfect answer to all of our needs.
เพราะพระคริสต์ทรงเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบให้กับทุกความต้องการของเรา
When we receive the answer God gives us, that's humility.
เพราะเมื่อเราเปิดใจยอมรับคำตอบตามแนวทางที่พระเจ้ามอบให้กับเรานั่นคือความถ่อมใจ
You know, in Philippians three three, Paul writes this.
ในฟิลิปปีนะคะบทที่สามข้อสามเปาโลได้เขียนเอาไว้ว่า
We are the circumcision who worship God in the Spirit, rejoice in Christ Jesus, and have no confidence in the flesh.
เพราะว่าเราทั้งหลายเป็นพวกถือพิธีเข้าสุนัตแท้เป็นผู้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและอวดพระเยซูคริสต์และไม่ได้ไว้ใจในเนื้อหนัง
You know, the Jewish people
คนยิวนะ ครับ
at that time,
ในช่วงเวลานั้น
they were prideful because of what they have in the natural.
เขาก็มีความเย่อหยิ่งเพราะว่าสิ่งที่เขามีในฝ่าย ธรรมชาติ
They thought they know the law.
เขาคิดว่าเขาเป็นผู้ที่รู้จักธรรมบัญญัติ เป็นอย่างดี
You know, they're circumcised and they're in covenant with God.
เขาเป็นผู้ที่มีพันธสัญญากับพระเจ้าและเขาก็เป็นผู้ที่เข้าสุนัตด้วย
They have the revelations of God.
เขาได้รับการเปิดเผยความจริงเรื่องของ พระเจ้า
You know, they're Israelites.
เขาเป็นคน อิสราเอล
And so they have, uh, they have many things in the natural.
เขาก็เลยถือว่าตัวเองเนี่ยมีสิ่งดีๆหลายอย่างในฝ่ายธรรมชาติ ไง
And even after Christ came,
หลังจากที่พระคริสต์เสด็จมา แล้ว
you know, they rejected Christ and,
เขาก็ยังปฏิเสธพระคริสต์
and, and they depended on these temporary symbols.
แล้วก็ยังหันกลับไปพึ่งพาสิ่งที่มันเป็นแค่สัญลักษณ์อยู่
They had confidence in the symbols.
เขายังมีความมั่นใจในสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านั้น
They had confidence in natural things.
เขามีความมั่นใจในสิ่งที่อยู่ฝ่าย ธรรมชาติ
And it was Paul's attitude too before he came to Christ.
และนี่ก็คือทัศนคติของเปาโลด้วยนะครับก่อนที่เขาจะเชื่อในพระคริสต์
He was prideful because he was a Jew.
เขามีความเย่อหยิ่งสูงมากเป็นเพราะเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนยิว
He, he, he learned under the most famous teacher.
เขาได้เรียนรู้จากครูที่เก่ง ที่สุดเลย
You know, he was circumcised.
และเขาก็ยังเป็นคนที่เข้าสุนัต
He was a Jew of the Jews, you know.
เขาเป็นคนยิวที่เก่งที่สุดในบรรดาคนยิว
And he was zealous for the things of God,
เขามีความกระตือรือร้นให้กับสิ่งต่างๆของพระเจ้า
for the law, you know.
สำหรับธรรมบัญญัติ
But when he came to Christ,
เขามีความกระตือรือร้นให้กับการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติด้วยนะครับ
when he came to Christ,
แต่เมื่อเขาเนี่ยได้เข้ามาเชื่อในพระ คริสต์
he realized that all these things doesn't matter anymore.
เขารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่มีความสำคัญอะไรสำหรับเขาอีกต่อ ไป
And he lo- no longer put confidence in his flesh.
เขาจึงไม่ได้มีความมั่นใจในสิ่งที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังอีก แล้ว
But he says, I rejoice in Christ.
และเขาบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกชื่นชมยินดีและอวดพระ เยซูคริสต์
You know, Paul developed a greater consciousness of Christ.
เปาโลเองได้พัฒนาจิตสำนึกถึงพระคริสต์เอามาอ่า ขึ้นมาเสมอเลยนะครับ
Now he realized
และตอนนี้เนี่ยเขาก็รู้ ว่า
that in himself he has nothing.
ในตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลย
But in Christ he has everything.
แต่ในพระคริสต์ต่างหากที่เขามีทุกอย่าง
Christ is his salvation.
พระคริสต์ทรงเป็นความรอดของเขา
And Christ is his redeemer.
และพระคริสต์ทรงเป็นผู้ไถ่ เขา
You know, Christ is his new life.
พระคริสต์ทรงเป็นชีวิตใหม่ของเขา
And Christ is his wealth.
และพระคริสต์ก็เป็นความมั่งคั่งของ เขาด้วย
You know, he embraced this mindset.
เขาเปิดใจยอมรับความเป็นจริงเหล่านี้
And church, that's humility.
แล้วคริสตจักรครับตรงนี้แหละที่พระเจ้าถือว่าเป็นความถ่อม ใจ
Brothers and sisters, embracing Christ consciousness is humility.
พี่น้องทุกๆคนครับการที่เราเปิดรับเอาจิตสำนึกว่าเรามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางตรงนี้ถือว่าเป็นความถ่อม ใจ นะครับ
You know, when we put confidence in the things of the flesh,
แต่ถ้าเราไปให้ความมั่นใจกับสิ่งต่างๆในฝ่ายเนื้อหนัง
you know, well, I have a, I come from a big family,
เฮ้ยฉันมาจากครอบครัวใหญ่โตนะ
and you put your confidence there.
แล้วคุณก็มีความมั่นใจตรง นั้น
You know, I know big people,
ฉันรู้จักคนที่มีอำนาจมีตำแหน่งสูง
and you put your confidence there.
แล้วคุณก็มีความมั่นใจตรงนั้น
Uh, you put your confidence in your bank account.
คุณมีความมั่นใจในเงินฝากที่อยู่ในธนาคาร
You put your confidence in your looks.
คุณมีความมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของ
Uh,
คุณ
you put your confidence in all these, the things of the flesh, natural things.
คือคุณมีความมั่นใจในสิ่งต่างๆที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังในฝ่าย ธรรมชาติที่คุณมองเห็น
And you know, actually there's nothing wrong with having these things, of course.
คือจริงๆมันก็ไม่ผิดนะครับกับการที่เราจะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้
But you realize
แต่คุณรู้ใช่ ไหม
that Christ is greater.
ว่าพระคริสต์ยังไงยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าสิ่งเหล่า นี้
All these things may fail,
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยวันนี้มีพรุ่งนี้ก็หมดไป ได้นะ
but Christ never fails.
แต่พระคริสต์จะไม่มีวันล้มเหลว
Right? Reputation can change.
เพราะว่าชื่อเสียงของเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปได้
<laughs>
อยู่แล้ว
You know, your family reputation can change in one day.
ชื่อเสียงครอบครัวของคุณมันอาจจะเปลี่ยนสถานะไปได้ภายในหนึ่งวัน เลย
You know, your connections may become disconnected in one day.
หรือว่าเส้นสายที่คุณเคยมีวันหนึ่งมันอาจจะไม่สามารถเป็นเส้นสายให้กับคุณอีกแล้วต่อไปก็ได้
So if you put your confidence in these things,
ถ้าคุณยังวางความมั่นใจในสิ่งต่างๆเหล่า นี้
that's a form of pride.
มันก็จะเป็นรูปแบบของความเย่อหยิ่ง
And so we put our confidence in Christ and we become more Christ conscious.
เราควรจะมีความมั่นใจในพระคริสต์นะคะเพื่อเราจะได้สร้างจิตสำนึกถึงพระคริสต์ไว้มาก ขึ้น
That every blessing I can have
พระพรทุกอย่างที่ฉันมี
is because of Christ.
ก็เป็นเพราะพระคริสต์
Every success I can walk in
ทุกความสำเร็จที่ฉันเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน
is because of Christ.
ก็เป็นเพราะพระคริสต์
Every door that opens
ทุกประตูที่เปิดออกให้กับ ฉัน
is because of Christ.
ก็เป็นเพราะพระคริสต์
You know, Christ is my source.
พระคริสต์ทรงเป็นแหล่งของ ฉัน
He is my identity.
พระองค์ทรงเป็นตัวตนของฉัน
See, that's humility.
อันนี้แหละที่เราเรียกว่าความถ่อม ใจ
And the more Christ conscious you are,
และยิ่งคุณเป็นคนที่มีจิตสำนึกถึงพระคริสต์มากแค่ ไหน
the more God can lift your life up.
พระเจ้าก็สามารถที่จะยกชีวิตของคุณขึ้นได้มากเท่านั้น
Brothers and sisters, this is such an important truth.
พี่น้องทุกๆคนครับตรงนี้เป็นความจริงที่มีความสำคัญ มาก
So, so let's not be self-conscious.
ดังนั้นอย่าให้เราเป็นคนที่มีจิตสำนึกถึงตัวเองนะครับแต่ให้เราเป็นคนที่มีจิตสำนึกถึงพระคริสต์ดีกว่า
Let's be Christ-conscious. And that's humility before God.
และตรงนี้ถือว่าเป็นความถ่อมใจต่อ พระเจ้า
Well, thank you for listening. Thank you for joining us today.
ก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
We pray that you will have a great day today.
เราก็ขออธิษฐานว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีและเต็มไปด้วยพระพรสำหรับ คุณนะครับ
And we'll see you again next day.
และเราก็จะพบกันใหม่ในวันต่อไปนะ ครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ